จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ส่งผลกระทบต่อการศึกษาในทุกระดับ โดยเฉพาะโอกาสในการเรียนรู้ของเด็ก ทั้งทางด้านพฤติกรรม อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ทำให้ผู้เรียนเกิดภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss นอกจากนี้ยังพบปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนี้ คือการออกกลางคันของผู้เรียนที่เพิ่มขึ้น รวมทั้งแนวโน้มประเทศไทยในอีก 11 ปีข้างหน้า ผู้สูงอายุจะมีจำนวนที่เพิ่มสูงขึ้น จึงมีความจำเป็นเร่งด่วนในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดชัยนาทพร้อมรับมือกับวิกฤตดังกล่าว ที่จะส่งผลกระทบกับภาคการศึกษา เศรษฐกิจ สังคม และสุขภาพ รวมทั้งเพื่อแก้ปัญหาด้านการอ่านของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 โดยมีทิศทางการบริหารจัดการในเชิงรุก ผนวกกับการมุ่งพัฒนากระบวนการทำงาน ในเชิงบูรณาการรองรับการก้าวไปสู่ระบบราชการ 4.0 โดยการขับเคลื่อนผ่านโครงการอาสาสมัครกระทรวงศึกษาธิการ อสสท เพื่อส่งเสริมและพัฒนาการพูดอ่านเขียนภาษาไทยของนักเรียนจังหวัดชัยนาท ภายใต้รูปแบบการดำเนินงานชัยนาท MOE Volunteer Model ผ่านกระบวนการจัดการองค์กร และการจัดการงานอาสาสมัครกระทรวงศึกษาธิการ อสสท และกลไกการทำงานใน 5 ขั้นตอน คือ ชี้เป้า เข้าหา นำพัฒนา หาแนวทาง และสร้างความยั่งยืน ชี้เป้า คือ อาสาสมัครกระทรวงศึกษาธิการ อสสท ของจังหวัดชัยนาท 1 คนจะรับผิดชอบผู้เรียนที่มีปัญหาในด้านการอ่าน 3-5 คน เข้าหา คือการสร้างความรู้ความเข้าใจร่วมกับผู้ปกครองชุมชน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง นำพัฒนา คือชี้แจงบทบาท หน้าที่ ภาระงาน ฝึกปฏิบัติให้กับอาสาสมัครกระทรวงศึกษาธิการ อสสท ของจังหวัดชัยนาท โดยรายงานผลการปฏิบัติงานกับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นปัจจุบันแบบเรียลไทม์ ผ่านนวัตกรรมระบบ MOE VTP Ministry of Education Volunteers Platform อันเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการรายงานผล ประมวลผล ติดตามผลได้ทุกที่ทุกเวลา หาแนวทาง คือการนิเทศ ติดตามด้วยกระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือที่เรียกว่า PLC สร้างความยั่งยืน คือสรุปผลการดำเนินงานร่วมกับชุมชน และทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เป็นการสานพลังระหว่างภาครัฐ และภาคส่วนอื่น ๆ ในสังคม ยกระดับการทำงานจากการประสานงาน Coordination หรือทำงานด้วยกัน Cooperation สู่การร่วมมือกัน Collaboration ในรูปแบบประชารัฐ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดชัยนาท มุ่งพัฒนาก้าวไปสู่ระบบราชการ 4.0 ที่เป็นรูปธรรม เพื่อคุณภาพการศึกษาที่ดีขึ้นของชาวจังหวัดชัยนาท